โอเค ต่อจากคลิปที่แล้วเลย จากคลิปที่แล้วที่เราสอนไอ้ทำตัวของ PHP MyAdmin ไปแล้ว ก็คือใส่ตัว member ไอ้ member เรา member username member password member first name แล้ว member last name นะ เราจะมาสอนทำฟอร์มตัว login Form Login and Check Login นะ นี่ผมก็ใส่ไว้แล้วนะ คืออย่างที่ที่แล้วที่ผมใส่ตัวธนกิจ 2 แล้วก็รหัสนี้แล้วก็ธนกิจ2แล้วนี่ละ2แต่ผมจะใช้ตัวรหัสผ่านแรกนะ ไปเข้าสู่ระบบเลย นี่ตัวฟอร์มของเข้าสู่ระบบเปิดโค้ดก่อนเนี่ย เพื่อการไม่งง login 1นี่ตัว login 1ก็คือนี่ มันแค่เป็นการแบบใส่ฟอร์มธรรมดาทั่วไปเลย แต่ความยากมันอยู่ในตัว login ที่ 2 แล้วก็เปิดฟอร์ม action ไปยัง login 2นะครับ แล้วก็เปิดอันนี้โพสไว้เพื่อไม่ให้คนเห็นได้ผ่านเราประมาณนั้น แล้วก็ใส่ปุ่ม submit reset อะไรต่างๆไปนะไปเปิดตัวที่2แป๊บนี่ เปิดตัวที่2ขึ้นมาแล้วนี่ เราทีเนี้ยเราต้องย้อนไปตอนที่เราสมัครแอปไฟเข้ามา เราอะใช้รหัสผ่านอะไร นี่รหัสผ่านก็คือ ROOT แล้วก็รหัส358ปั๊บแล้วก็เลขรหัสประจำตัวนักศึกษาก็สุดเลยรหัสผ่านนักศึกษาผม ประมาณนั้น แล้วก็มันก็จะมาเช็คในตัวของว่า username กับ password ของเราน่ะตรงกับในตัวของ PHP ไหมมินไหมที่เราเพิ่งทำไปนะ แล้วก็มันก็จะขึ้นว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบ โอเค ถ้าแบบใส่รหัสผ่านไม่ถูกต้องก็จะขึ้น alert ว่าชื่อผู้ใช้หรือรหัสผ่านไม่ถูกต้องแล้วก็กลับไปหน้า login ใหม่เราลองใส่รหัสผ่านแบบถูกต้องดูก่อนนะแล้วก็เข้าสู่นี่ก็ยินดีต้อนรับธนกิจนะจินดาก็คือชื่อเราที่เราใส่ไว้ตอนแรกก็คือตัวนี้ member first name กับ member last name ก็จะขึ้นตัวของวะเออนี่เอ้าเพียนี่ก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยต่อปุ๊บคุณเนี่ยออกจากอันนี้ล็อกเอานะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาสอน ก็ใส่ไปเลย มั่วๆก็จะขึ้นอะไรว่าชื่อผู้ใช้หรือผ่านตรงแล้วก็เด้งไปหน้าล็อกอินใช่แล้วก็จะเด้งมาหน้าล็อกอินเหมือนเดิม โอเค ประมาณนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดถูกใจไปโอเคกูเริ่มเหมือนแล้วแหละ